ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกันวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่10 กุมภาพันธ์นะครับ2564นะครับ ก็ที่ผมต้องทำคลิปวิดีโอออกมาอีกท่าหนึ่งนะครับก็เป็น เรื่องที่เกี่ยวเนื่องมาจากที่ผมเคยทำวิดีโอเป็น หมอกนะครับ ซึ่งความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติก็ มีฝนตกนะครับพี่น้อง ก็เมื่อวันที่9นะครับก็ฝนก็ตก ตั้งแต่ตอนตี 4นะครับจนฮอต ประมาณช่วงแรงๆนะครับมันจะได้เช้านะครับ ผมก็เคยนำเรียนท่านผู้ชมไปนะครับว่า แถวบ้านผมถ้ามีหมอกลงนะครับมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงทางอากาศเกิดขึ้นนะครับ ถ้าแม้นช่วงนี้ที่มันหนาวนะครับ ก็ มันก็มีฝนตกนะครับพี่น้อง หลังจากที่มีหมอกลงที่ผมเคยนำเสนอคลิปไปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็คือกันนะครับพี่น้องหลังจากที่ฝนตกเมื่อวันที่9มื้อนี้วันที่10ก็มีหมอกลงอีกนะครับ แต่ก็บ่หนาแน่นปานใดพี่น้อง แต่มันก็มีหลายกว่าที่มันเคยมีนะครับพี่น้อง เพราะว่าโดยปกตินะครับมันก็จะมีหมอก อยู่ทุกมื้อนะครับแต่ว่ามันสิบ่หลาย คือมื้อนี้นะครับ มื้อนี้มันสิหลายกว่าปกติของมัน นะครับ ซึ่งมันก็จะมี อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางอากาศเกิดขึ้นก็ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ความเหน็บหนาวต่างๆนะครับ มันก็อุ่นขึ้นอุ่นขึ้นนะครับอุณหภูมิที่เคยต่ำก็ เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป นะครับ ก็ในวันข้างหน้านะครับ ความเปลี่ยนแปลงของทางธรรมชาติก็จะเป็นจังได ก็ไปติดตามรับชมกันเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งที่ผ่านมาก็คือผมเรียนไปแล้วก็คือ จากที่มีหมอกลงนะครับ ก็ต่อมาก็มีฝนตกนะครับแล้วมื้อนี้ก็มีหมอกลงอีก นะครับจากฝนตกมันสิเป็นอย่างครับบัดนี้ ท่านผู้ชมก็ รอติดตามรับชมกันเบิ่งครับพี่น้อง ผมก็สิพยายาม ทำเป็นคลิปวิดีโอมานำเสนอท่านผู้ชม ในลำดับต่อไปได้เลยครับพี่น้องครับ
หมอกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ผมก็ได้พยายามนะครับไปหาเก็บภาพบรรยากาศ บริเวณรอบๆหมู่บ้านนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งนะครับ ก็ผมก็สิไปหาเลาะตามทงนะครับถึงบ้านผมเนี่ยมันสิมีธง อยู่ข้างนอกนะครับรอบนอกนะครับ จากบริเวณใกล้ๆเฮือนผมเนี่ยก็เป็นทุ่งนาที่บ่กว้างปานใดนะครับตัวนี้ แล้วมันก็สิติดต่อนอเนื่องกันลงไปฮอดทุ่ง อยู่แถวๆห้วยสีทนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความยาวนะครับตัวนั้น ยาวไปจนฮอด บ้านโคกสูงไปจนฮอดบ้านโมงนะครับฮอดบ้านสีทนพุ่นนะครับ ฮอดบ้านวังสิมนะครับไปเรื่อยๆนะครับมันจะยาวไปนะครับ แต่ว่าที่เป็น ภาพหมอก ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ผมเอาแค่ ทุ่งนาบ้านโคกสูงนะครับเลาะมาทางแถวๆทุ่งนาใกล้ๆเฮือนผมนะครับ ซึ่งมันก็เป็นบริเวณก็ อย่างที่ผมเคยเรียนไปเนาะก็ประมาณ หลายพันไร่คือกันนะครับ หมอกก็สิหนาประมาณนี้แหละครับที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะครับ เฮาเบิ่งในกล้องมันคือบ่หนานะครับ ผมก็เคย เรียนท่านผู้ชมไปหลายครั้งแล้วนะครับในเรื่องของภาพ ที่ออกมานะครับ ถ้าเฮาเบิ่งในตาอีหลีเฮานะครับ มันสิมีความหนา พอสมควรนะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาเบิ่งในกล้องมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับรู้สึกมันสิจางๆจักหน่อยนะครับ แต่ในภาพความเป็นจริงมันบ่จางปานใดนะครับ คือเฮาเบิ่งแล้วมันก็ มีความหนากว่าหมอกที่มันลงในซุมื้อตามปกติของมันนะครับ พื้นที่ที่ผมไปถ่ายเป็นภาพมาเลยนะครับ บางพื้นที่มันก็จะอยู่ห่างจากเฮือนผมไปประมาณจัก กิโลเมตรพอใดพี่น้องบ่ได้แม่นไกลปานใดนะครับ ซึ่งผมก็พยายามไปหาเก็บภาพบรรยากาศเหล่านั้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเบิ่งนะครับ
การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับ ซึ่งก็บ่มีไผรู้นะครับล่วงหน้าว่ามันจะเป็นจังไดเกิดขึ้นนะครับ อย่างมื้อนี้ก็มีน้ำหมอกลงค่อนข้างหนานะครับ วันข้างหน้านะครับมันก็จะมี ความเปลี่ยนแปลงแนวใดนี่ ก็ยังบ่มีไผรู้นะครับพี่น้อง แต่ก็เท่าที่พ่อแม่เฒ่าแก่โบราณเพิ่นพาเบิ่งพา แย่งมาพาเว้ามานะครับก็คือ ช่วงนี้มันหนาวเนาะแต่ว่ามีฝนตกนะครับ ก็ในต่อไปมันก็สิบ่มีหยังแล้วครับนอกจากมันสิร้อนเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันสิเป็นฤดูกาลเป็นฤดูร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาตินะครับพี่น้อง เท่าที่ผมได้ฟัง พ่อแม่เพิ่นพาเว้าพาเบิ่งนะครับมาก็มันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้อง ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปนะครับ อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญสุขสุขคนครับสวัสดีครับ